เอ๊ะบางคนทำไมรู้รู้ชื่อฉันวะ
นี่เป็นคนดังที่นี่แล้ว
เพราะที่
อืม
เดี๋ยวพูดมากไม่เก่ง
ใครก็รู้ว่า แก่ที่สุดตอนนี้ก็เป็นหงีแล้ว ตอนนี้แม่ศรีสุขถือว่าแก่ที่สุดในสวนหลวงแล้วมึง
ยังมีแก่กว่านี้
ไม่ปรากฏตัวแล้ว เนี่ยลูกซิปเซ ผู้หญิงกา เอ้ยอืมซิป เดินนิดเดินหน่อยถ้าไม่ไหวก็นั่งแค่นั้นน่ะ ไม่มีใครที่ จะต้องแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆมีแต่อ่อนแอลงไปเรื่อยๆสมปองก็เหมือนกัน อ่อนแอลงไปเรื่อยๆไม่มีคำว่าจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่ออกกำลังกายนะ แต่ถ้าออกกำลังกายอ่ะ มันก็จะแข็งแรงขึ้นได้
อยู่สวนหลวงยี่ห้าแกบอกแกไปซื้อแกอยู่ซอยแรกนะครับ
แต่ถ้าไม่ออกกำลังกายเลย มีแต่ทรุดลงเรื่อยๆ ไม่ว่าสมปองหรือใครก็ตาม ถ้าอยากแข็งแรงก็ต้องออกกำลังกายไปเรื่อยๆ วันนี้ใส่เสื้อมาสวนหลวงต้องไปดู ให้หยิบกระดาษมาดูตรงกับวันอะไรสีเสื้อไม่ถูกโฉลกโอ้โห แก่ปูนนี่นะ
ไม่ใช่ดูเขาบอกโชคจะดี
โชคจะดี
อืม
งี้มันโชคดีตลอดอยู่แล้ว ไม่ต้องดูดวงหรอกผมดูให้
โชคดีสมชายก็ป่วยไม่ได้ไง เออ เดี๋ยวไปแล้วนั่งละเอาไป
อาจจะนั่งก็นั่งผมจะจับรถให้เอามือมา อืมเลย นั่งได้แค่ไหนก็แค่นั้นผมไม่ได้บังคับมาก
อืมเออ
อืม
ขาหมดแรงอีกแล้ว
ก็ไม่ได้เดินมาตั้งนานแล้วนี่
โอ้ ยอืม
ไม่ได้เดินมานานแล้ว
อืม อืม
ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนิดๆหน่อยๆก็เอา
วันหลังต้องเอาอันหนึ่งมาปิด
หมอนเหรอ
เออ ไม่งั้นนั่งแล้วเจ็บ